ขอเจริญพรท่าน อาจารย์ภูริโสพลคณาภรณ์ ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาและส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านอาจารย์ ท่านสาธุชนทุกท่าน วันนี้ก็ถือเป็นอีกวาระหนึ่งที่ทางธรรมสถาน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ นิมนต์ พระคุณเจ้ามาจากวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ณ ธรรมสถานแห่งนี้ เพื่อให้ท่านสาธุชน ท่านคณาจารย์ได้ ทำบุญ
ไม่ได้ออกไปถ่ายรูปฟรี ถ่าย
สำหรับวันนี้ก็ เป็นวันซึ่งอยู่ใกล้ในช่วงเวลา สงกรานต์ ซึ่งก็เป็น พิธีที่เกี่ยวเนื่องกับด้วยการขึ้นปีใหม่ของไทยเรา คำว่าสงกรานต์ก็ดี ประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับพิธีสงกรานต์ก็ดีก็เข้าใจว่าทุกท่านก็ มีความรู้ความเข้าใจเป็นอย่างดีอยู่แล้ว แต่ว่าโดยสรุป การบำเพ็ญกุศลซึ่งเนื่องใน พิธีสงกรานต์หรือขึ้นปีใหม่ของไทย ก็จะมีอยู่สองส่วนที่สำคัญ ซึ่งก็ถือปฏิบัติกัน โดยทั่วไป ส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องของการทำบุญอุทิศ ส่วนกุศล ไปให้แก่บรรพบุรุษ บิดามารดาท่านผู้มีพระคุณ ซึ่ง ได้เคยอุปถัมภ์ค้ำจุน เลี้ยงดูเรามา พูดง่ายๆว่าก็เป็นการระลึกถึงท่านผู้จากไป ประการที่สองก็คือเป็นการขอพร คำว่าขอพรในที่นี้โดยความหมายทั่วไปก็คือเราเข้าไปหา ท่านผู้ที่อาวุโสกว่าหรือมีอายุมากกว่า อยู่ในฐานะที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้มีพระคุณ ถึงวันปีใหม่เราก็ ไปแสดงน้ำใจให้ปรากฏ ในทางพระพุทธศาสนาก็เป็นส่วน กตเวทิตาธรรม คือทำให้ ความดีที่ท่านเหล่านั้นหรือท่านผู้มีพระคุณนั้นได้เคยอนุเคราะห์เรามานั้นปรากฏ ปรากฏแก่ ตัวท่าน ผู้เป็นปูชนียบุคคลด้วย ปรากฏแก่ท่านผู้อื่นซึ่ง เป็นผู้เกี่ยวข้อง กับเราด้วยกับท่านด้วย สำหรับในวันนี้พิธีการทำบุญในเบื้องต้นของธรรมสถานก็เริ่มต้นด้วย
แก้วอยู่ในนี้นะครับผม ลูกลูกแก้ว เห็นพี่นพบอกว่าให้เรียกลูกแก้วไว้พอไปตั้งเสร็จค่อยยกลูกแก้ว มีลูกแก้วหล่นนะ
และณขณะนี้ ก็เป็นกุศลในส่วนของธรรมัสวนะคือการฟังธรรม พูดให้สอดคล้อง กับข้อปฏิบัติ โดยสรุปในพระพุทธศาสนาก็ประกอบไปด้วยเรื่องศีล เรื่องทาน และเรื่องสุดท้ายในขณะนี้ก็เป็นเรื่องของการภาวนา คำว่าภาวนาในที่นี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ส่งเสริมให้เกิดความรู้ความเข้าใจ อาตมาภาพก็ยังมีพรรษายุการน้อยส่วนท่านทั้งหลายที่เป็นครูบาอาจารย์ในที่นี้ ก็ล้วนแต่เป็นผู้มีประสบการณ์ความรู้ ในทางพระพุทธศาสนา
พอท่านแสดง
มากกันแล้วทั้งนั้น
ก็ขออนุญาตที่จะ บางทีก็อาจจะพูดเรื่องที่ท่านทั้งหลายก็ทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วแต่ก็เพื่อให้เกิด
มุมมองที่แตกต่างออกไป
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ได้กล่าวว่า กิจกรรมสำคัญที่เกี่ยวข้องกับด้วยเรื่องของสงกรานต์นี้ ก็มีสองส่วนหลักๆที่เราท่านทั้งหลายทำกันโดยทั่วไปหนึ่งก็คือเป็นการระลึกนึกถึง ท่านผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือบรรพบุรุษของเรา ซึ่งในเรื่องนี้นั้น เราท่านทั้งหลายซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชน รู้กันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ว่า ในเรื่องของการทำบุญอุทิศพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้เคยตรัส ตอบคำถามของ พราหมณ์ท่านหนึ่งซึ่งถามพระพุทธเจ้าไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่า บุญที่ทำโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นทานามัยหรือสำเร็จแต่การอุทิศถวาย ข้าวของเครื่องใช้อาหาร ผ้านุ่งผ้าห่มยารักษาโรคนี้ จะสำเร็จผล แก่ญาติสายโลหิตผู้ซึ่งล่วงลับไปแล้วได้จริงหรือไม่ พระพุทธเจ้าก็ทรง ตรัสตอบจำแนก ให้ผู้ถามนั้นได้ฟัง โดยสรุปก็หมายความว่า อานิสงส์ซึ่งเกิดขึ้นจากการ ทำบุญในส่วนที่เป็นทานามัยนี้ ก็ย่อมจะสำเร็จแก่ผู้ท่านผู้ซึ่งล่วงลับไปแล้วนั้นแน่นอน แต่ก็มีเงื่อนไข ประกอบด้วยว่าจะสำเร็จได้นั้นประกอบด้วยเงื่อนไขอะไรบ้าง ก็มีเรื่องที่ ควรจะเล่าประกอบกับเรื่องนี้ก็คือ สมัยหนึ่งนั้น ลูกชายเศรษฐีตระกูลหนึ่งก็มีศรัทธา บวชในพระพุทธศาสนาแล้วก็ห่างหายจากบ้านไปหลายปี เข้าใจว่าก็เป็นสิบปี รูปร่างก็เปลี่ยนไปวันดีคืนดีก็กลับมาบิณฑบาต ที่บ้านของพ่อแม่ คนใช้ในบ้านโดยปกติ จะได้รับคำสั่งให้ทุกเช้าเนี่ยต้อง เอาอาหาร ไปวางไว้ที่หน้าหลุมศพของบรรพบุรุษ ก็เข้าใจว่าก็น่าจะเป็นในช่วงเดียวเดียวกันช่วงเดียวกันนี้ ก็คือในช่วงที่ ย่างเข้าสู่ฤดูที่จะต้องทำบุญอุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วแต่ว่า วิธีทำบุญของคนในแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันในอินเดียบางส่วนเขาก็ถือว่า พอถึงเวลาที่กำหนดก็เอาอาหารไปวางไว้หน้าหลุมศพ ปรากฏว่านางทาสีวันนั้นก็ถือ สำรับอาหารไปวางไว้หน้าหลุมศพแล้วก็เปลี่ยน เอาสำรับเก่าซึ่งก็เป็นข้าวที่เป็นข้าวเป็นอาหารเป็นขนมที่วางทิ้งเอาไว้สองสามวันแล้วพูดได้ง่ายก็เป็นของที่จะต้องทิ้ง เดินกลับมาจากหลุมศพก็สวนทาง กับลูกเศรษฐีแต่ว่าตัวคนใช้นางทาสีนะก็จำไม่ได้ว่าผู้นี้เป็นเจ้านายของตัวเองเพราะว่ามันหลายปี แต่ว่าท่านพระเถระ ก็จำนางทาสีได้ก็ถามว่า น้องหญิงอาหารที่เธอนั้นนำมานี่เธอจะนำไปทำอะไรเขาก็บอกว่าจะเอาไปทิ้ง ท่านก็บอกว่าถ้าเธอจะทิ้งอาหารนั้นจงใส่ลงในบาตร ของอาตมาเถิด นางทาสีก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็เทอาหาร ที่ตัวเองนำกลับมาที่ว่าจะไปทิ้งแล้วล้างภาชนะเนี่ยลงในบาตรของพระเถระท่านพระเถระก็ รับบาตรแล้วให้พรเสร็จก็เดินไปจนถึงที่ซึ่งเหมาะแก่การจะทำภัตกิจ เสร็จแล้วก็ลงมือฉันภัตตาหาร ปรากฏว่าคืนนั้น บรรพบุรุษของตระกูลนั้นก็ไปเข้าฝัน พ่อแม่ของ ท่านพระเถระแล้วบอกว่า อดมาตั้งหลายปีแล้ว ที่เคยสั่งไว้ว่าให้เอาอาหารไปให้นี้ไม่เคยทำเลยลืมหมด เพิ่งจะได้กินข้าววันนี้เอง ตื่นขึ้นมา เศรษฐีก็ไปถามคนใช้ว่า ตกลงนี่ที่เอาข้าวไปวางไว้หน้าหลุมศพบรรพบุรุษนี่ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเอาข้าวนี่ไปทำอะไรหมดไปทิ้งหรือว่าเอาไปแจกหรือไปกิน นางทาสีก็บอกว่า ทุกวันที่ผ่านมาหลายปีก็ทำไปตามปกติ ถึงเวลาก็เอา ข้าวปลาอาหารไปวางไว้หน้าหลุมศพ ได้เวลาก็ไปเก็บมาแล้วก็ไปทิ้งแต่ วันนี้เมื่อเช้าเนี่ย หลังจากที่ไปนำเอาสำรับเก่ากลับมาไม่ได้เอาไปทิ้งแต่ว่าเผอิญเจอพระรูปหนึ่งท่านขอ คือท่านถามว่าของนี้จะต้องทิ้งใช่ไหมถ้าเป็นของที่จะต้องทิ้ง ก็ ไม่มีเจ้าของจะไม่มีเจ้าของแล้วก็ใส่ลงมาในบาตร พอเล่าให้ฟัง ท่านเศรษฐีก็ถามแล้วพระรูปนั้นอยู่ที่ไหน ก็ไปตามหาก็จนพบก็ปรากฏว่า เป็นลูกตัวเอง ประเด็นสำคัญก็คือว่า ท่านเศรษฐีนี่ก็ได้ข้อสรุปว่าไอ้ที่ทำมาหลายปีเนี่ย เอาอาหารไปวางไว้หน้าหลุมศพนั้นไม่ได้เกิดผลเลย แต่เมื่อ เอาของที่ เป็นของที่จะต้องทิ้งแล้วเนี่ยถวายพระพระฉันแล้วกลับเกิดเป็นอานิสงส์ ตรงตามที่ปรารถนา ก็หมายความว่า พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนานี้เป็นเนื้อนาบุญ อย่างแท้จริงตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสอธิบายเอาไว้ แม้โดยใน บทสวดมนต์ที่เราสวดกันอยู่เป็นประจำในข้อสุปฏิปันโน ทักขิเนโย พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนานี้เป็นผู้ควรแก่การรับทักษิณาทาน ก็คือของที่ทายกถวายให้โดยมุ่งจะอุทิศให้แก่ท่านผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ก็หมายความว่า ถ้าประสงค์ จะให้อาหารก็ดีข้าวน้ำก็ดีผ้าผ่อนก็ดีนั้นไปถึงแก่ท่านผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนานี้ก็นับว่าเป็นเนื้อนาบุญ ชั้นเลิศในโลก อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ เป็นเนื้อนาบุญชั้นเลิศในโลกซึ่งไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ก็เป็นเหตุให้ที่ซึ่งเมื่อถึง ระยะกำหนดเวลาที่เราจะต้อง ทำบุญอุทิศเป็นการใหญ่ อย่างเช่นในช่วง สงกรานต์หรือขึ้นปีใหม่นี้ เบื้องต้นก็จะต้องนึกถึงเรื่องของการถวายภัตตาหาร แก่พระสงฆ์ก่อนเป็นอันดับแรกเพื่อที่จะให้ ข้าวปลาอาหารผ้าผ่อนเครื่องใช้สิ่งที่เรามุ่งหวังจะให้สำเร็จประโยชน์แก่บรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้ว ก็ต้อง บำเพ็ญกุศลอุทิศถวายในส่วนนี้ซึ่งในวันนี้ท่านทั้งหลายก็ได้ทำไปแล้ว ส่วนที่สองคือเมื่อถึง ประเพณีที่เราจะต้องทำกันในเรื่องของสงกรานต์ ก็จะเข้าไปหาท่านผู้ ที่เป็นผู้มีพระคุณของเรา จะเป็นพ่อแม่ก็ดีปู่ย่าตายายก็ดี ครูบาอาจารย์ก็ดีก็เข้าไปหาท่านเพื่อ ที่จะเข้าไปขอพร ในการใช้ชีวิตของเราท่านทั้งหลายในแต่ละวันแต่ละวันในรอบปีนี้ก็จะมี บางท่านบางคนซึ่งบางช่วงก็ มีความจำเป็นจะต้องห่างจากคุณพ่อคุณแม่บ้าง จากปู่ย่าตายายบ้างจากครูบาอาจารย์ท่านผู้มีพระคุณบ้างก็ได้อาศัย ช่วงซึ่งเราได้กำหนดสมมุติกันขึ้นมาให้เป็นเรื่องที่จะต้องปฏิบัติกันสำหรับผู้ที่เห็นความสำคัญในเรื่องนี้คือกตัญญูกตเวทิตาธรรม ก็จะได้ ส่งเสริม ปฏิบัติในส่วน ที่เป็นเครื่องรักษาน้ำใจของท่านผู้เป็นครูบาอาจารย์บิดามารดา ท่านผู้ที่เราเคารพนับถือ อย่างน้อย สักปีหนึ่งได้เห็นหน้ากันได้ไต่ถามสารทุกข์สุขดิบกันได้เข้าไปหาท่านได้นำเอาของซึ่งเรารู้ว่าท่านได้รับแล้วท่านจะสบายใจอันที่จริง สาระสำคัญนั้นไม่อยู่ที่ของที่นำเรานำเข้าไป แต่อยู่ที่ตัวเราเองมากกว่าซึ่งเมื่อเรารู้ว่าท่านรัก นานๆจะได้มีโอกาสไปหาท่านก็ไปให้ท่านชื่นใจ ซึ่งน้ำใจส่วนนี้ซึ่งที่เราได้แสดงออก ถามว่าถ้าทำให้บ่อยได้เป็นการดีไหมแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ดีกว่าแต่อย่างน้อย ถ้ามีภาระส่วนอื่น ที่ทำให้ จะได้พบกันนั้นน้อยอย่างน้อยก็เวลาถึงวันสงกรานต์ก็ได้เข้าไปหาท่าน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ดีท่านผู้มีพระคุณของเราบางคนก็ดีก็ต้องถ้าเรานึกให้ดีเราก็จะเห็นว่าที่ท่านรัก บางทีก็ไม่ได้มีเหตุมีผลอะไรเลย คำว่าไม่ได้มีเหตุมีผลนี่หมายความว่าครูบาอาจารย์ก็ดีท่านผู้มีพระคุณที่ท่าน รักเราก็ดีเนี่ยบางทีก็ เพียงแต่เห็นหน้าท่านก็รู้สึกเอ็นดูแล้ว เห็นหน้าปุ๊บท่านก็รู้สึกสบายใจแล้วที่จะให้คำปรึกษาให้การแนะนำให้คำแนะนำการช่วยเหลือ เราท่านทั้งหลายเองที่เมื่อระลึกถึงความดีของท่านลักษณะนี้แล้วก็เข้าถึงเวลาสงกรานต์เข้าก็ เข้าไปหาท่าน ทำให้ท่านดีใจ ว่า เราเนี่ยนึกถึงท่านอยู่ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นเครื่อง ทำให้สังคม ของเราเนี่ยมีความเหนียวแน่นสมัครสมานสามัคคีไป โดยอาศัยหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา ก็ขออนุโมทนา